ในวันนี้ผมจะมาใช้วิชาที่ผมเนี่ยปรับปรุงขึ้นมาใหม่ ซึ่งผมจะขอเรียกวิชานี้ว่าแม่เหล็กหัวเมดูซ่าแล้วก็ปืนผึ้ง <laughs> วิชาอะไรก็ไม่รู้นะชื่อยาว แล้วก็ชื่อแปลกๆด้วย โดยก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมผมได้ใช้วิชาแม่เหล็กแล้วก็หัวเมดูซ่าใส่เบคอนไปเพื่อทดสอบว่ามันจะใช้ได้ผลหรือไม่ และผลเนี่ยก็ออกมามันใช้ได้ผลพอสมควรเลยคุณผู้ชมนี่เราลากมาแล้วก็ใช้หัวเมดูซ่าแบบนี้เบคอนเนี่ยเขาก็จะแข็งแล้วเราเนี่ยก็ไปขโมยได้เลยสมองเน่าจะขโมยตัวไหนก็ขโมย แต่ในความคิดส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าไอ้วิชานั้นเนี่ยโอกาสสำเร็จมันยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยเพิ่มปืนผึ้งเข้ามาเลยในวันนี้ เพื่อเพิ่มโอกาสด้วยไงคุณผู้ชมโอกาสในการสำเร็จด้วยแผนเนี่ยมันก็ง่ายๆเลยใช้คล้ายๆกันเลย เราดึงเบคอนเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ใช้หัวเมดูซ่าใส่ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ปืนผึ้งใส่เข้าไปเลยนี่เห็นไหมเบคอนเขาก็โดนปืนผึ้งล้มไปเลย แต่ที่จริงแล้วเขาไม่ล้มหรอกนะเขาล้มด้วยหัวเมดูซ่าแต่ปืนผึ้งเนี่ยจะทำให้เบคอนเขามองไม่เห็นแล้วก็เดินจากซ้ายไปขวาเดินจากหน้ามาหลังนี่แบบนี้ใช้อีกแล้วแล้วก็จะโดนผึ้งตอมแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าแผนนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสสำเร็จเพิ่มขึ้นไปกว่าเดิม ไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำภารกิจตามหาระดับก็อดสมองเน่าสักหนึ่งตัวนะ ซึ่งผมเนี่ยก็หวังว่าจะต้องเป็นระดับก็อดตัวใหม่ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ขอเป็นปาวานออก้าหรือไม่ก็เสือมะนาว แต่ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยขอเป็นระดับ secret ตัวใหม่ไปเลยนะ <laughs> หวังสูงอีกแล้ว มาพี่เบคอนเราเนี่ยจะต้องโบกมือลาแล้วนะ เพราะว่าผมเนี่ยจะต้องไปลุยในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวม ไปลุยกันเลย โอเค ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมแล้ว ซึ่งผมก็เจอใครมายืนป้วนเปี้ยนอยู่หน้าฐานของผมเลย แต่ผมเนี่ยไม่กังวลหรอกเพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มีตัวระดับ god ติดมาด้วยสักตัว มีแค่ตัวระดับ mythic นี่แรดไลโน เอาเฮ้ยแต่เดี๋ยวมีการทะเลาะกันหน้าฐาน เฮ้ยไอ้น้องมาวางกับดักใส่เขาทำไม เออ อยากได้เหรอ อยากได้ก็เอาไปสิทำไมต้องทำร้ายคนด้วยอะฮะแมทธิว คนนี้ชื่อแมทธิวคุณผู้ชม <laughs> เอาเฮ้ยไอ้คนนี้คนที่โดนกับดักเมื่อกี้ อือหือแรดไปแล้วนะหนึ่งตัว และนี่ก็อีกหนึ่งตัว โอเค ไปเลย เอาไปเลย หมดแล้วมั้งฐานเราอะแต่มันไม่มีใครมาเอาไอ้พวกนี้ไปเลยเนี่ย candy พวกนี้เนี่ยมาเอาไปใส่เครื่องจักรหน่อยสิ เนี่ยเครื่องจักรอยู่ใกล้ๆเลย4 5 6 7 8เออ8ตัว แล้วก็มีคนเอาไปแล้วหนึ่งคนจะไปไหนฮะจะไปไหน หยุดเดี๋ยวนี้มันเอาไปได้เฉยเลย เฮ้ย เอาไปใส่เครื่องจักรตรงนี้สิ เนี่ยเอามาใส่เครื่องจักรตรงนี้ไอ้น้องแมทธิวเอามาใส่เครื่องจักรตรงนี้ ไหนดูซิจะทำหรือเปล่า มันจะทำเหมือนที่เราต้องการหรือเปล่า นี่เอามาใส่เครื่องจักรตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เขียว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 ตรงนี้น้อง เฮ้ย เขียวเขียวสิ ยืนเขียวเขียวตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ เขียวเขียวเออ โอเคได้แล้วกว่าจะได้นะ เออ ก็ยังดีนะที่พูดรู้เรื่อง ผมเนี่ยไม่ต้องพิมพ์อะไรมากเลย จากนั้นเนี่ยก็ต้องมาซื้อของ ของที่ผมเนี่ยจะเป็นตัวหลักในวันนี้ก็คือ magnet หรือว่าแม่เหล็กนั่นเอง แล้วก็อีกอันหนึ่งปืนผึ้งอย่าลืมอย่าลืม อ่ะนี่ปืนผึ้งโอเค เรียบร้อยตอนนี้เนี่ยเรียงพร้อมแล้ว 4 5 6อุ้ยแต่เดี๋ยวฝั่งนี้โอ้โหคุณผู้ชมไอ้วะเนี่ยทำไมมันรวยขนาดนี้เนี่ยไอตัวนี้ rebirth เท่าไหร่เนี่ยเออ rebirth ขั้น 10 แล้ว แต่ตอนนี้ฐานเราก็โดนแบบรัวๆเลยนะฮะเอ้าเฮ้ยใครทำเราเฮ้ยเรายังไม่ได้ทำอะไรใครเลยเรามาทำเราได้ไง แต่ตอนนี้เจ้าพิซซ่าตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายใช่ไหมเออเรียบร้อยได้มา8ตัวโอเคเด็กคนนี้ถือว่าใช้ได้นะ เอาเฮ้ยเฮ้ยหน้าอะไรนะหน้าอะไรเฮ้ยโกงหรือเปล่าเฮ้ยนี่โกงไว้คุณผู้ชมเกเบรียลเกเบรียลอยู่นี่เกเบรียลโอ้โหบล็อกเลยเอ้ามันออกไปแล้วเมื่อกี้เห็นชัดๆเลยนะมันใช้ speed hack อะหรือว่าวิ่งเร็วอะเฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีแบบนี้ไม่ดีคือฐานก่อนหน้าเนี่ยคุณผู้ชมที่แบบว่าตัวระดับเทพๆมันเข้ามาเยอะมันก็ออกไปแล้วไงเพราะว่ามันโดนไอตัวแฮกเกอร์ขโมยไปแต่ว่าฝั่งนี้ก็มีการทะเลาะเกิดขึ้นเหรอเหลือ30กว่าวินาทีเดี๋ยวเราลองมาใช้สูตรสิเข้าไปแฝงอยู่ในฐานนี่มาคุณผู้ชมเข้ามาแฝงอยู่ในฐานแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะขโมยเสือแล้วกันเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ไงตอนนี้เหลือ5วิแล้ว5วิแล้วก็ดึงเลยคุณผู้ชมดูดและดูดแล้วก็ใช้หัวเมดูซ่าแล้วก็ใช้ปืนผึ้งยิงเรียบร้อยคุณผู้ชมเอ้าเฮ้ยแต่เดี๋ยวโดนอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยมีคนโกงมีคนโกงอีกแล้วว่ะเฮ้ยทำไมเซิร์ฟนี้มีแต่คนโกงวะเนี่ยดูดูดูไปนี่แล้วไปนี่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยโกงโกง มันชื่ออะไร VRD วันนี้เจอคนโกง2รอบแล้วคุณผู้ชมบล็อกเลยเอาเฮ้ยแล้วมันขายไปแล้วมันขโมยมาเพื่อขายเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมไอ้พวกคนโกงเนี่ยทำไมมันชั่วร้ายขนาดนี้ฮะมันขโมยมาเพื่อขายคิดดูเอาเองแล้วกันเฮ้ยโอ้ยผมต้องออกย้ายเซิร์ฟเลยคุณผู้ชมมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ซื้อของเรียบร้อยทั้งหมดเนี่ยเป็น combo ชุดเดิมเลยแต่เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้ในเซิร์ฟที่แล้วเนี่ยมันไปเจอได้ยังไงวะไอ้พวกโกงเนี่ยคือผมเนี่ยไม่ค่อยได้เจอเลยนะมาเจอครั้งนี้แหละวันนี้แหละ2คน2รอบติดในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันแต่ว่าตอนนี้เฮ้ยเหลือแค่10กว่าวินาทีเรามาลองฐานนี้มั่งเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเอาแบบเร็วๆรัวๆเลยกดเลข4กดเลข5กดเลข6ใช้แบบรัวๆใส่เข้าไปเลยแล้วเจ้าของอยู่ไหนมายัง4วิใช้เลยใช้เลยใช้อยู่ไหนไหนไหนเจ้าของไหนไหนไหนฮะทำไมไม่มาเอ้ามาแล้วเจ้าของเอ้าเฮ้ยแล้วเราโดนเราโดนเราโดนเขาก็โดนเหมือนกันเอาดิ เอาแต่มันไม่ใช่เจ้าของนี่หว่าไอคนที่มายิงปืนผึ้งใส่เราเนี่ยคุณผู้ชมไอเสื้อส้มต่างหากที่เป็นเจ้าของเฮ้ยและคนเมื่อกี้มันเข้ามายุ่งเฉยเลยมันเห็นฐานเปิดมันก็จะเข้ามาขโมยไงเฮ้ยหงุดหงิดว่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขโมยตัวนี้เล่นไปเลย <laughs> บราบราพัทพิมพ์ <laughs> ขโมยไปแบบว่าไม่มีเหตุผลนี่ไงขโมยไปเลยแล้วก็ตั้งไว้งั้นแหละใครอยากจะเอาคืนก็เอาคืนไปเลยมาแต่ว่าฐานนี้เหลือแค่10กว่าวินาทีเดี๋ยวเราเข้าไปแฝงตัวอีกรอบซึ่งผมเนี่ยจะต้องฝึกให้สำเร็จเอาเฮ้ยโดนแล้วโดนปืนผึ้งแล้วโดนปืนผึ้งแล้วนี่ดึงเลยแล้วก็5แล้วก็6ใช้แบบรัวๆแล้วก็ไปแบบมั่วๆ อ้าวแต่เดี๋ยวนะเอาออกเฉยเลย <laughs> คือเมื่อกี้เนี่ยผมก็มัวแต่จะไปใช้วิชา 4 5 6 แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยมีเวลาในการกดออกปุ่มออกอยู่ฝั่งเนี้ยเนี่ยปุ่มออกเนี่ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวมันมีส้มเข้ามา1ตัวนี่คือน้องส้มที่ทำเงินได้ถึง 75,000 ต่อวินาทีมาเข้าไปเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวมาจัดการกับน้องส้มดิวันนี้เดี๋ยวลองขโมยน้องส้มหน่อยว่าจะได้หรือเปล่าแต่เจ้าของฐานอยู่ไหนเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องหายตัวอยู่แน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องกดแบบมั่วๆเหมือนเดิม5วิกดและกดไหนเจ้าของฐานอยู่ไหนฮะเจ้าของฐานอ่ะเจ้าของฐานไม่มาเพราะฉะนั้นเราไปเอ้า ไม่ต้องยกหรอกไม่ต้องยกแล้วเจ้าของฐานล็อกจากด้านบนชัวร์ 100% นี่เห็นไหมเจ้าของฐานมาแล้ว <laughs> หุยแต่เดี๋ยวเฮ้ยอันนี้มันฟาร์มช้างหรือเปล่าเนี่ยทำไมช้างเยอะขนาดนี้ดูดิคุณผู้ชมช้างเพียบเลยไม่รู้จะเป็นตัวอะไรช้างทั้งยีราฟทั้งม้าเฮ้ยนี่มันสวนสัตว์ชัดๆแล้วเจ้าของไม่ล็อกหรือเปล่าฮะเจ้าของเจ้าของน่าจะเอามาแจกคิดว่าน่าจะมาแจกอุ้ยไม่แจกนะไม่แจกแล้วแหละถ้าเกิดว่ามีการล็อกแบบนี้เนี่ยโอ้โหแต่ว่าเจ้าของคนนี้เนี่ยมีความพยายามมากเลยนะเขาไปเก็บช้างมาแบบว่าเป็น10ตัวแล้วก็มีสัตว์อื่นๆเพียบเลยเขาน่าจะพยายามที่จะแบบว่าสร้างสวนสัตว์อ่ะโอเคไม่เป็นไรเราดูฝั่งนี้อุ้ยฝั่งนี้ตอนแรกผมนึกว่าจะมีแค่ตุงตุงซาฮูราแต่มันมีฉลามด้วยไงแล้วมันอยู่ใกล้เราด้วยแต่ว่าต้องรออีก70วินาทีโอเคเดี๋ยวเรามาเดินเตะเตะเตะก่อนนะมาเดินเตะเตะแถวนี้ดูซิว่าจะมีใครให้เรารังแกหรือเปล่าน้องคนนี้หรือเปล่าฮะน้องคนนี้พร้อมที่จะโดนเรารังแกหรือยังฮะตบตบเลยหยุดนี่ตบตบเฮ้ยไล่ตบไล่ตบเอาโหยจะเป็นรังแกเขาก็ไม่ได้ไอ้นี่มันเป็นใครวะเนี่ยมายุ่งยังเลยหลายรอบแล้วนะเข้ามาขัดขวางผมหลายรอบแล้วนะเราก็แค่อยากจะรังแกคนเล่นๆสนุกสนานหน่อยแค่นั้นเองมันไม่ได้เสียหายอะไรเลยแล้วมันมายุ่งกับเราไงเนี่ยไอ้ดาร์กแมนเนี่ยได้เองจำไว้แต่ตอนนี้กลับมาที่พี่ฉลามซิเหลือกี่วินาที20วินาทีแล้วโอ้โหเอาไอ้ดาร์กแมนเข้ามาด้วยคุณผู้ชมมาสิโอเคเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะใช้ใส่ไอ้ดาร์กแมนแบบหนักๆเลยไอ้ดาร์กแมนไอ้ดาร์กแมนนี่ไงโดนไปดิไอ้ดาร์กแมนแล้วก็โดนดูดด้วยเราขัดขวางมันไงเราขัดขวางมันคุณผู้ชมยังไงมันก็ต้องไม่ได้ไอ้ดาร์กแมนอ่ะ <laughs> คนอื่นอาจจะได้นี่เห็นไหมคุณผู้ชมเขาล็อกประตูแล้ว <laughs> เอาแต่ว่าออกไปแล้วนะไอ้ดาร์กแมนคนเมื่อกี้คนที่คอยขัดขวางเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางมันก็สะดวกอะสิไม่มีตัวขัดขวางแล้วพี่ฉลามมาถึงเวลาแล้วแต่มันก็จะมีคนอื่นอยู่นะเนี่ยใครเข้าไปโวยวายในฐานเนี่ยฮะไอ้น้องหยุดสิเฮ้ยขอโชว์วิชาหน่อยขอแบบเดียวๆได้ไหมขอแป๊บเดียวขอพื้นที่หน่อยอ่ะคุณผู้ชมยังไม่จบนะตอนนี้ยังไม่จบคือแบบว่าตีกันแบบว่าเมามันมากอ่ะไอ้คนนี้ก็อยากได้ไอ้คนนู้นก็อยากได้แต่ว่าเราก็ใช้ไงเราก็ใช้แบบ combo ไปแล้วแล้วก็ใช้ปืนผึ้งใส่ไปด้วยเป็นไงล่ะไอ้น้องเอ้าเฮ้ยแล้วมันยังเอาไปได้ เอ้าแล้วมันสลับใครเนี่ยใครมาสลับมาอีกแล้ววะเนี่ยเอ้ยโอ้โหแล้วติดนานด้วยไหนฉลามฉลามไปนู่นแล้วเอ้ยหยุดหยุดเอ้าแล้วโดนอะไรอีกเนี่ย มันมีแต่คนมาขัดขวางจังเลยว่ะวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาขโมยช้างของมันเพื่อสั่งสอนหน่อยแล้วกันคือวันนี้เจอแต่คนขัดขวางก้างขวางคอล้วนๆไอ้พวกนี้มันพวกก้างขวางคอและตอนนี้เหลือแค่10กว่าวินาทีไหนเจ้าของฐานมันอยู่ไหน8วิ7วิ6วิ5วิ4วิอ่ะผมขโมยเลยไม่ต้องใช้สูตรอะไรแล้วคือแบบขโมยด้วยความแบบหมั่นไส้ก็พออ่ะรอบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมไปแล้ว <laughs> ไปแบบง่ายๆไหนเจ้าของฐานเมื่อกี้ดูเหมือนจะเอาอะไรมาไล่ตีเราเนี่ยเห็นไหมมันยังเอาอะไรมาไล่ตีเราทันนะ <laughs> แต่ว่าฐานเขาก็โดนนะฐานเขาโดนแบบว่ารัวๆเลยแล้วเราก็จะแบบว่ามาขัดขวางมาขัดขวางก็ได้ไหมฮะขัดขวางได้ไม่ทันเอ้ยขัดขวางไม่ทันแต่เขาเนี่ยก็เสียเหมือนกันนะเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเสียแบบว่าเสียยีราฟหรือเปล่ามันโดนแบบว่าลุมหลายตัวไง <laughs> ผมคิดว่าผมเนี่ยเป็นฮีโร่นะเมื่อกี้เนี่ยเข้าไปบุกฐานเขาแล้วก็ล่อให้ฐานเขาเนี่ยมาโจมตีผมและก็ตอนนี้เนี่ยฐานเขาก็ออกแล้วด้วย <laughs> ศัตรูของเราหายไปแล้วหนึ่งคน เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นทางสะดวกที่เราเนี่ยจะต้องฝึกวิชาแล้วไม่มีใครเข้ามาขัดขวางใช่ไหมมาเดี๋ยวเรามาขโมยอีกรอบนึงแล้วกันรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะต้องตั้งใจหน่อยแล้วเหลือเท่าไหร่ 20 กว่าวิไหนเจ้าของอยู่ไหนเจ้าของอยู่ไหนจ๊ะตอนนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะใช้ combo แบบหนักๆไอ้นี่หรือเปล่าไอ้นี่ไอ้คนใส่หมวกเนี่ยไอ้นี่แหละเจ้าของนี่มันน่าจะใช่มันชื่อว่าอะไรเนี่ยยอริชิอ่ะ5วิแล้วยอริชิโดนละโดนดึงแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ใช้นี่เมดูซ่าแล้วก็ใช้ปืนผึ้งแล้วก็ขโมยเลยตัวอะไรก็ได้เรามองไม่เห็นไงตอนนี้เราตาบอดอยู่โดนผึ้งต่อย <laughs> ได้หรือเปล่าแต่ก็ยังได้นะคุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะขโมยไม่ได้สักตัวแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ได้แล้วกันแหละแต่วันนี้เนี่ยจะได้ระดับก็สักตัวหรือเปล่าฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องมาหวังพึ่งอันนี้หรือเปล่าเนี่ย Candy Spin เหลือแค่2นาทีเดี๋ยวเราเนี่ยใกล้จะหมุนได้แล้วเหลือแค่2นาทีเท่านั้นเอาเฮ้ยแต่เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ตั้งไว้แบบนี้ไม่มีใครมาเอาเลยเหรอให้มาเอาคืนไปดิเนี่ยไอ้ฐานคนเนี้ยฐานที่เราไปลองฝึกเมื่อกี้เนี่ยไปไล่ตีตัวปลอมผมอยู่ได้ เอาเฮ้ยโกรธอะไรไปเอาคืนเลยน้องเนี่ยตามเอาคืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเอาคืนไปได้เลยแต่ตอนนี้4วิ3วิ2วิ1วิมาแล้วจ้ะกิจกรรมมาแล้วมาเดี๋ยวเรามาหมุนเลยละกันขอพี่ฉลามได้ไหมกดหมุนโอ้โห ไม่พี่ฉลามได้มา 1.2M โอกาสมันได้เท่าไหร่เนี่ย 34% เลยนะก็ไม่เลวนะแต่เดี๋ยวมาดูร้านค้าซิมันก็ยังไม่มีของที่เราต้องการคือผมเนี่ยชอบใช้ปืน Confetti Cannon ไงแต่มันไม่มี อุ้ยแต่เดี๋ยวอุ้ยทำไมฝั่งนี้มันแบบว่ามาเพียบๆแบบนี้เลยวะเนี่ยขอเข้าไปมั่วหน่อยเลยแค่10กว่าวินาทีเองคุณผู้ชมขอเข้ามามั่วหน่อยแล้วกันนะขอเข้ามามั่วหน่อย เอ้าแล้วก็ออกเลยพอผมเข้ามามั่วปุ๊บมันออกเลยเป็นอะไรวะเนี่ยฮะเฮ้ยตั้งนานก็ไม่ออกพอผมเข้ามามั่วปุ๊บมันออก <laughs> เฮ้ยวันนี้เนี่ยมันไม่อยากจะให้เราได้ตัวเทพๆเลยสักตัวใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวผมเนี่ยไปเปิดกล่องเล่นดีกว่ากล่องระดับก็อดนี่คุณผู้ชมเราจะต้องมาเจรจากับพี่เบคอนคนนี้นะเพราะว่าพี่เบคอนเนี่ยเขามีกล่องอยู่หนึ่งกล่องกล่องระดับก็อดด้วยพี่เบคอนขอได้ไหมฮะขอเปิดกล่องหน่อยนะจ๊ะ ซึ่งพี่เบคอนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราขึ้นไปขโมยเลยแล้วกันพี่เบคอนเขาน่าจะ AFK พี่เบคอน AFK เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขึ้นมาขโมยเลยนี่คุณผู้ชมไอ้กล่องนี้ Lucky Block ระดับ God แล้วก็ที่หนำซ้ำเนี่ยมันจะเป็นสีทองด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหมายความว่าไอ้กล่องนี้ติด2สถานะสีทองแล้วก็อุกกาบาตด้วยมาขโมยเลยนี่ไปละไม่มีใครมาขัดขวางเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่เบคอนเขา AFK อยู่ไง <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางสะดวกโล่งปูดนี่มาเรามาเปิดเลยกดตรงนี้เปิดแล้วเดี๋ยวมาสุ่มซิได้ตัวอะไรขอเป็นออก้าได้ไหมออก้ามันแพงกว่าออก้าโอ้โห เฮ้ยเสือมะนาวแต่เดี๋ยวนะทำเงินได้ 250,000 เลยเหรอเดี๋ยวขอกลับไปดูก่อนกลับไปดูไอตัวออก้าเมื่อกี้หน่อยขอยกไปก่อนคุณผู้ชมยกไปแบบว่าเปรียบเทียบกันแบบว่าชัดๆเลยมันจะได้เห็นแบบเห็นภาพกันแบบจะๆเลยไงอ่ะและเนี่ย 125K ต่อ1วินาทีแต่ว่าเสือมะนาวเนี่ย 255K ต่อ1วินาทีเป็นสีทองเหมือนกันนะนั่นมันก็เพราะว่าพี่เสือเนี่ยติดสถานะอุกกาบาตเสริมเข้าไปด้วยมันก็จะคูณประมาณ4นะถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดเนี่ยแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็น่าจะจบไปแต่เพียงเท่านี้นะซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย